สวัสดีค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบุรี ขอแนะนำขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน ผ่านระบบออนไลน์ เข้าเว็บไซต์ อี เซอร์วิส ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือก e-Service กรมการจัดหางาน เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ เลื่อนลงไปด้านล่าง กดปุ่มเข้าสู่เว็บไซต์ เข้าสู่ระบบบุคคลธรรมดา เข้าสู่ระบบลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีสัญชาติไทย หากท่านเป็นผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนกรณีว่างงาน ให้กดปุ่มลงทะเบียนเพื่อรับรหัสผ่าน อ่านรายละเอียดและกดปุ่มยินยอม เลือกช่องทางการลงทะเบียน กรอกหมายเลขบัตรประชาชน เลเซอร์โค้ดหลังบัตรประชาชน กดปุ่มถัดไป กรอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และเลเซอร์โค้ดหลังบัตรประชาชน กดปุ่มยืนยันตัวตน ผู้ประกันตน ตั้งบัญชีผู้ใช้งานด้วยเลขบัตรประชาชน รหัสผ่าน ตามที่ท่านสามารถจำได้เพื่อใช้ในการรายงานตัวในเดือนถัดไป โดยรหัสผ่านต้องประกอบไปด้วยตัวภาษาอังกฤษและตัวเลข กดปุ่มถัดไป ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านและรอรับ โอ ที พี ผ่านทางช่องทาง เอส เอ็ม เอส นำ โอ ที พี หก หลักมาใส่ในระบบ ยืนยัน โอ ที พี แล้ว กดยืนยันข้อมูล ท่านได้ทำการลงทะเบียนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มเข้าสู่ระบบ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านที่ท่านได้ตั้งไว้ กดปุ่มเข้าสู่ระบบสีเขียว เข้าสู่ระบบบุคคลธรรมดา เลือกขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานสำหรับผู้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป กรณีท่านทำเองที่บ้านหรือสถานที่อื่นที่ไม่ใช่สำนักงาน กดดำเนินการต่อ เลือกเมนูขึ้นทะเบียนว่างงาน กรอกรายละเอียด ตามดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน ช่องทางการรับเงิน ระบุธนาคาร เลขที่บัญชีธนาคาร ไฟล์รูปภาพที่โชว์เลขหน้าบัญชีธนาคาร ธนาคารที่ไม่เข้าร่วมในการขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธนาคารธอส กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วกดถัดไป จะมีบริษัทขึ้นมาให้ท่านสมัครงาน หากไม่ประสงค์สมัครงานเลื่อนลงไปด้านล่าง ติ๊กไม่ประสงค์สมัครงาน และระบุอาชีพอิสระ กดปุ่มบันทึก คุณต้องการบันทึกข้อมูลผู้ประกันตนกรณีว่างงานใช่หรือไม่ ตอบตกลง ท่านได้ทำการขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มรายงานตัว เพื่อตรวจสอบการนัดรายงานตัว กรณีลาออก ท่านสามารถรายงานตัว ครั้งที่ สอง สาม สี่ ได้รับเงินกรณีว่างงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีเลิกจ้าง ท่านต้องรายงานตัวครั้งที่สองถึงครั้งที่แปด ได้รับเงินกรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถรายงานตัวก่อนวันนัดได้ เจ็ด วัน และหลังวันนัดได้ไม่เกิน เจ็ด วัน หากมีข้อสงสัยเรื่องการขึ้นทะเบียนกรณีว่างงาน โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ แปด แปด สาม แปด สอง ขอบคุณค่ะ